คุณผู้ชมครับผมตอนนี้นะตู้ปืนใหม่ก็มาแล้วนะครับผมเป็น skin AWM นะครับผมลายผีเสื้อแดงนะครับโอ้โหอย่างสวยอ่ะทุกคนบอกเลยมี3บัตรฟรีนะกดสุ่มไป1ที ไม่รีรอแล้วโอ้โห ได้24ชั่วโมงโอเคมาต่อมาสั่นมีการสั่นโอ้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะทุกคนผมต้องการ AWM ไม่ใช่ปืนลูกซอง เฮ้ยมันมาถาวรอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยหมดแล้วอ่ะหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วมาดูโกลโยของเรากันบ้างนะว่ามันเป็นอะไรนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยอย่างสวยอ่ะทุกคน โหเป็น Diamond Royale ได้เลยนะเนี่ย ขนาดโกลโยนะครับ บอกเลยว่าสวยจัดๆเดี๋ยวเราก็มี139ใบนะมันต้องออกมาสักใบดิทุกคนโอเคครับผมกดสุ่มไป1ทีนะ มาดูสิว่ามันจะออกมาหรือเปล่า10ใบนะครับ โอ้โห มิเกลมาตั้งแต่แรกๆเลยโอเค10กล่องแรกไม่ได้ ต่ออีก10กล่องเป็น20มา30ให้ได้อย่างนี้ดิวะ ไปอีก40มา50ฮะ เฮ้ยไม่มาอีก60มาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาอยู่ดีอะทุกคน โอเค60แล้ว เอาไงดีวะ ไปต่อฮะ70แล้ว เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ เฮ้ย80เอ้า ไม่มาอีก ตายเถอะ เฮ้ยเอ้ามาเร็วมาเร็ว นี่ให้มันได้อย่างนี้ โอ้โหทุกคนกว่าจะได้นะครับผมเสียหลายบัตรอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห โอเคถือว่าคุ้มค่าพอละไม่สุ่มละ <laughs> โอเคได้บัตรฟรีมาด้วยนะครับผมเก็บบัตรฟรีไว้นะครับผมไว้ลุ้นต่อ กันครั้งหน้านะครับผมสำหรับ Gold Royale นะฮะ โอ้โห เสียหลายบัตรนะเนี่ยเจิญมาอะไรมันจะเพิ่งเจิญมาผมมาที่ห้องแต่งตัวของเรากันบ้างนะครับผมเราก็ มันอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมสามารถใช้ skill Alok ได้นะครับผม เราต้องลองนะทุกคน <laughs> โอเค อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้ ใช้งานนี่ตรงที่เขาบอกว่าใช้งานนะครับผม นี่ครับ ใช้ Arpeggio ของ Alok เลยนะครับผมนี่ตัวผู้หญิงก็สามารถใช้ skill Alok ได้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดๆเลยนะครับผม ผมจะขอเรียกเธอว่าพลสไนสาวแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะไปเล่นบาเรตนะครับผมไปรีวิวปืนกันนะฮะโอเคจัดอันดับ CVC เลย Go เอา เล่นไม่ได้ <laughs> เล่นไม่ได้เฉยโอเคงั้นไปโหมดธรรมดานะครับผมโอ้โหรู้สึกว่ามันน่าจะรีซีซั่นนะทุกคน โอเคถ้าเล่นไม่ได้ก็ไปโหมดธรรมดานี่แหละนะครับ <laughs> ไปเลย โอเคนะผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอตัดฉากมา1ต่อ1เลยแล้วกันนะครับผมจะตัดฉากมาเล่นปืนบาเลตเลยนะเดี๋ยวกว่ามันจะช้าๆลีลาไปมาก <laughs> นี่ฮะก็สามารถที่จะเปิด skill อารกได้เลยนะครับผมโอ้ยอยากเฟี้ยว บอกเลยโกงมากทุกคนเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะยิงกันอยู่ทางนั้นนะทุกคน ใจเย็นเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันผมไม่เคยขึ้นข้างบนเลยนะตั้งแต่เล่น 4v4 มาเนี่ยไม่ค่อยได้ขึ้นมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมแรกละกันนะครับผมที่ขึ้นมาข้างบนนี่เพื่อจะดักยิงคนนะเพราะว่าเราเป็นสาวพลสไน พลสไนสาวสลับ <laughs> พลสไนสาวมาดีมาดี เดี๋ยวเจอ ดูจากชุดแล้วเป็นพลสไนแน่นอนเป็นทหารเก่าเอ้ยไม่ใช่ดิทหารหน้าใหม่ เอาเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งอะเข้าหัวจังๆเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมบอกเลยไม่มีหมวกนี่นัดเดียวถือว่าแตกนะครับ อ๋ออยากลองดีหรืออยากลองดีหรืออยากลองดี อย่านะ อีก2ตัวนะทุกคน อยู่ไหนกันเนี่ยอุ๊ยเอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่เอง อยู่ใกล้นี่เองอยู่ใกล้ๆนี่เองยิงใครไม่ยิงมายิงพลสไนสาวอย่างข้างั้นหรือ นี่เน่หัวแตก <laughs> เฮ้ยสะใจว่ะ ก็ยิงหัวแตกไป2คิวแล้วทุกคนถือว่าได้อยู่นะสำหรับปืนบาเลตของเรานะครับผม โอเค เกมที่2ชนะไปนะครับผม ไปต่อกันเลย มาต่อกันเกมที่2นะครับเราจะซื้อปืนบาเลต2กระบอกไปเลยโอ้โหบอกเลยว่ารวยจัด <laughs> ปืนบาเลตก็อยู่ราคาประมาณ 2,200 บาทนะครับผมความโกงของมันนั่นก็คือการยิงทะลุ ice wall ได้นะครับผมการยิงทะลุ ice wall เนี่ยเราต้องใช้จิต โอ้โหให้ตายเธอมันยิงผมได้อะทุกคน จะเป็นบอทนะทุกคน เพราะว่า Free Fire มันมีการอัปเดตใหม่นะ ถ้าผู้เล่นแบบ AFK อย่างเงี้ย มันจะให้บอทเล่นให้นะครับผม เมื่อกี้เป็นบอทนะที่วิ่งมาเนี่ย นี่ โห โอเค ได้อยู่ อีกตัวเดียวฮะ อยู่ข้างบน เพื่อนเราดาวอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนเอง เฮ้ย เดี๋ยวมันดึกระเบิดมา ดึกระเบิด บอกเลยโกงนะครับ ปืนนี้สามารถยิงทะลุไอวอลได้ แต่ความแรงไม่ทัน AW นะครับ โอ้โห เสียดายอะแต่ว่าถ้า PB นะบอกเลยแรงกว่า AW นะครับ ปืนนี้คือแบบแรงแบบก๊อตสุดอะโคตรโหด บอกเลยไม่มีใครสู้พลสไนสาวอย่างเราได้หรอกนะ แน่จริงก็ออกมา ถ้าอยากลองดีกับพลสไนสาวอย่างเราดิ เราก็เป็น มีคนอยากลองดีว่ะทุกคน มันต้องจัดให้ซะแล้ว บาเลตเต็มๆ ถ้าเบาได้ให้เบา เบาได้เบาเข้าใจบ่เข้าใจบ่หัวแตกไปหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้ยิงทะลุไอวอลโดนหัวเฉยทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นการยิงที่แบบโคตรฟุกมากๆ <laughs> มันมีเซนส์ที่จะบอกว่าอุณหภูมิแรงยิงมันไปเท่าไหร่นะมันก็ไปตรงหัวเป๊ะๆพอดีเลยเมื่อกี้ เป็นอะไรที่แบบยิงแบบฟุกมากเลยครับ เหลืออยู่2คนมาทุกคน โอเคมันยิงเพื่อนเราอยู่มันยิงเพื่อนเราดูเดี๋ยวเราจะไปข้างหลังมันเองครับ เก็บของก่อนเก็บของก่อนเร็ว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 โอ้โหมันเปลี่ยนปืนผิดอีกให้ตายเถอะพระเจ้าโอเคพร้อมบวกเสมอมาดิอยู่ไหนวะฮัลโหล อ้าว วิ่งหรือ เอ้าเฮ้ยเอ้าไอตัวข้างหลังมาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้ทุกคนบอกเลยว่าปืนนี้ผมรู้สึกว่าผมติดใจนะทุกคน ดูว่า เอ้าไอ้นี่บอทไอ้นี่บอท อันนี้รู้สึกว่ามันจะ AFK นะทุกคนมัน AFK แน่นอนอ่ะมันให้บอทเล่นโอ้โหจ้างบอทเล่นกี่บาทเนี่ย <laughs> บอทมันเล่นโหดเกิน มาดิ <laughs> มาดิไปฮะ ตาสุดท้ายแล้วทุกคนเราต้องได้ที่หนึ่งอ่ะ มันอยู่ตรงนั้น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  ปาดขวาแล้วบางผลปาดขวาบางผล <laughs> ปาดขวาบางผลโดนหัวไปเต็มๆอ่ะยิงตีนไปเรียบร้อยฮะหัวแตกสองหัวแตกสองไอตัวหนึ่งอยู่ข้างบนว่ะ มันอยากลองดีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเจอบนสไลด์สาวดู บนสไลด์สาว บนสไลด์สาวเรียบร้อยอ่ะ สะดุดตอล้มหรือสะดุดตอล้มหรือ <laughs> โอเคอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว ตัวสุดท้ายแฟนสวยอ่ะใครได้เอาไปเลยนะ <laughs> โอ้ยชนะเรียบร้อยครับผมชนะ ก่อนจะลากันไปนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของปืนนี้กันบ้างนะครับผมที่เรารีวิวไปก็จะแบบ มีข้อดีอยู่ประมาณ2ข้อนะผมว่าก็สามารถที่จะยิงทะลุ ice wall ได้นะครับผมถ้าศัตรูอยู่ข้างหลัง ice wall เรียบร้อยนะเราจะใช้จินตนาการในการสังหารศัตรูนะครับโอ้โหบอกเลยว่าต้องใช้จินตนาการอินจินแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างที่2นั่นก็คือ กระสุนมันเยอะกว่า AW นะครับถือว่าโกงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนข้อเสียของมันก็คือ แรงปืนที่น้อยกว่า AW แต่ว่าถ้าพูดถึงในเกม PB แล้วมันก็แรงกว่า AW แน่นอนนะครับผม แต่นี่ก็คือเกม Free Fire ใช่ไหมมันก็ต้องปรับสมดุลปรับอะไรให้มันลงตัวนะครับมันก็ไม่เวอร์วังอลังการไปหรือว่าอาจจะปรับสมดุลของปืนของจริงให้มันน้อยต่ำลงก็เป็นไปได้นะแต่ผมไปลองดูแล้วเนี่ยผมใช้บาเลตยิงหัวนะครับศัตรูใช้หมวก3นะโอ้โหคือแบบยิงไม่เข้าเลยนะครับถือว่าเป็นข้อเสียมากๆนะครับผมแต่ถ้า AW นี่ยิงหมวก3นี่คือแตกเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมมีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย